สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot USA Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีมะเส็ง ในช่วงเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2568 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนก็ตาม อาจจะเป็นในเรื่องของคนรักคู่ครอง หรือความสัมพันธ์ที่คุณเกี่ยวข้องอยู่ในเรื่องผลประโยชน์ ในเรื่องการที่คุณ ทำอะไรร่วมกับใคร อันนี้นะ เดี๋ยวคุณก็จะได้รู้คำตอบจากคลิปวิดีโอนี้ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ย พอมันมีพลังงานของไพ่ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็ไพ่6เหรียญ แล้วก็ไพ่5ดาบ บวกกับไพ่3ดาบไพ่5เหรียญ อันนี้คุณก็พอจะมองออกเนาะว่า ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนเนี้ย ของคุณกับใครบางคนนะ มันเป็นสถานการณ์ที่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรม ถูกด้อยค่า แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่าจะต้องทนยอมเสียเปรียบ ทนยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยกดขี่ข่มเหง แต่ก็ยังไม่กล้าที่จะตัดใจนะ ไม่กล้าที่จะจบความสัมพันธ์อันนี้ ผู้จัดก็ไม่รู้ว่า คุณได้อะไรนะ ได้ผลตอบแทนหรือว่าอาจจะมีสิ่งที่คุณคาดหวัง จากการที่คุณจะต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ผู้จัดก็หวังว่าคุณ ควรที่จะได้อะไรบางอย่าง ไม่เช่นนั้นเนี่ย ถ้าดูจากหน้าไพ่แล้ว นะ อันนี้ผู้จัดก็มองเห็นแหละว่าใครบางคน นะจะไม่ได้รับความเท่าเทียมนะผู้จัดก็ถึงถามว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อันเนี้ย เพื่ออะไรนะแล้วมันคุ้มค่าไหม แล้วทีนี้อย่างบางคนเนี่ย ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์พอผู้จัดมองเห็นพลังงานของไพ่5ดาบแล้วก็ไพ่ อัศวินถือเหรียญมันเป็นตัวแทนของความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนว่า มันย่ำอยู่กับที่ นะมันมองไม่เห็นความคืบหน้าหรืออาจจะเป็นการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะที่บางที อาจจะแกล้งทำตัวเหมือนกับว่าไม่มีความรับผิดชอบหรืออาจจะทำอะไรที่มันเป็นการ เอาเปรียบหรือว่าทำร้ายน้ำใจกันนะกับอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อ บังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเลือกที่จะจบเลือกที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์อันนี้ไปเองโดยที่เขา เลือกที่จะไม่พูดกับคุณตรงๆนะว่า ถ้าเกิดว่าเขาคิดว่าเขาอยากจะจบออกจากความสัมพันธ์นี้นะ เขาไม่กล้าที่จะพูดแต่เลือกที่จะใช้ไอ้ พฤติกรรมแล้วก็การกระทำอะไรบางอย่างที่เป็นการทำร้ายจิตใจกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เขาปฏิบัติกับคุณนะ สิ่งที่เขาเคยดีกับคุณมาตอนนี้เขาก็เริ่มเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมสิ่งที่คุณเคยมีเคยได้เคยรับจากความสัมพันธ์ตอนนี้ มันก็ไม่เหมือนเดิมนะอย่างที่ผู้จัดบอกอะว่ามันเป็นการกระทำที่เขาจงใจแหละที่เขาต้องการให้คุณเนี่ย ยอมรับไปโดยปริยายถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะโดยเฉพาะ พลังงานของไพ่ คิงถือเหรียญเนี่ย ปกติแล้วจะ ไพ่คิงถือเหรียญควรจะเป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ที่คุณ ควรจะคาดหวังได้นะในความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับใครบางคนที่ดูเหมือนว่า เขาเป็นคนรวยเป็นคนที่มีฐานะหน้าที่การงานที่ดีมีความมั่นคงแต่เป็นยังไง พอเขาขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัว ไอ้สิ่งที่เขามีเนี่ยก็เอาไว้ล่อนะให้คนเนี่ยมาติดกับดัก ให้คนหลงเชื่อว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่จะให้ความสุขความมั่นคงกับอีกฝ่ายหนึ่งได้ แต่ทีนี้พอ คุณได้ อยู่ในความสัมพันธ์อันนี้นะ มันก็เหมือนกับว่า แรกๆเขาก็จะดีกับคุณมันก็จะดีแค่ช่วงโปรโมชั่นนะเพื่อให้คุณเนี่ย หลงไหลคอยตามหรือว่าเพื่อให้คุณเนี่ย ลงลึกในความสัมพันธ์กับเขาแต่พออยู่มา ใช้ชีวิตร่วมกันตอนนี้มันก็จะได้เห็นแล้วแหละนะว่าสภาพของคุณเนี่ยก็คือเหมือนกับไพ่ห้าเหรียญเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเอาจริงๆคาดหวังพึ่งพาอะไรไม่ได้แล้วคุณจะ เห็นเลยว่าคนคนนี้โอ้โหต่อให้เขารวยต่อให้เขามีเงินทำไมเขาใจดำได้ขนาดนี้ทำไมเขาเห็นแก่ตัวได้ขนาดนี้นะ แล้วโดยเฉพาะพลังงานของไพ่ พระสังฆราชอันเนี้ยบอกให้เราได้รู้เลยว่าใครบางคนเนี่ย เป็นพวกประเภทสร้างภาพ นะใช้หน้าตาใช้ภาพพจน์ของเขาเนี่ยเอาเปรียบในความจริงใจของคนที่บริสุทธิ์ เอาเปรียบคนที่ หลงเชื่อนะ หลงคอยตามกับสิ่งที่เขาพยายามสร้างภาพนะสิ่งที่เขา ใช้ภาพพจน์ของเขาเนี่ยเพื่อเป็นเหยื่อล่อ ให้คนเนี่ยมาติดกับดัก นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ลงทุนการทำ อะไรร่วมกับใครในเรื่องเงินทองผลประโยชน์ คนคนนี้ เป็นพวกประเภทหน้าเนื้อใจเสือ ถ้าเป็นตัวแทนของไพ่คิงถือเหรียญที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัว แล้วเขาปรากฏขึ้นมาท่ามกลางของไพ่6เหรียญไพ่5เหรียญบอกให้เราได้รู้เลยว่า พอคุณได้ใช้ชีวิตร่วมกันคนคนนี้กล้าที่จะโกง คนรักคู่ครองกล้าที่จะโกงกล้าที่จะเอาเปรียบคนที่ ทำธุรกิจธุรกรรมกับเขาในเรื่องการเงินผลประโยชน์คนคนนี้ไม่เว้นใครเลยนะ แล้วเขาเป็นประเภทเห็นเงิน สำคัญมากกว่าความสัมพันธ์ที่มีค่า นะแล้วก็เป็นประเภทเห็นแก่ได้แม้แต่กับเงินเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะทำให้เสียคนที่ดีๆไป นะแล้วก็เสียภาพพจน์อะไรแบบนี้เขาไม่แคร์เขาพร้อมที่จะมองหาเหยื่อรายใหม่ นะในความสัมพันธ์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนก็ตามอันนี้ผู้จัดก็อยากจะให้คุณตรวจสอบความคิดการกระทำแล้วก็พฤติกรรมของตัวคุณเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยว่า ใครเป็นฝ่ายที่ปฏิบัติกับต่อกันแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการสื่อสารกับคุณ และถ้าคุณเป็นฝ่ายที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณเริ่มรู้แล้วล่ะว่า คนคนนี้ เป็นพวกประเภทปากอย่างใจอย่างนะแล้วก็ คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ย ถูกหลอกใช้หลอกให้ความหวังนะ อันเนี้ยไพ่ก็ยืนยันให้คุณได้รู้ว่าคุณคิดไม่ผิดหรอกนะแล้วการที่คุณ คิดที่จะทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ นะแล้วคุณคิดว่าความรักความดีความอดทนของคุณน่ะจะเอาชนะใจคนคนนี้ ให้เขากลับมารักหรือว่าเห็นคุณค่าในตัวคุณอันเนี้ยคุณก็จะผิดหวังนะเพราะว่าเป็น พลังงานของไพ่สามดาบที่ปรากฏขึ้นมา แล้วคนคนนี้ ในเรื่องของจิตใจ ของเขานะก็เป็นตัวแทนของไพ่สองเหรียญหมายความว่าคนคนนี้ถ้าเขาคบคุณเขาก็คบคุณเป็นแค่เหมือนกับว่าตัวเลือกนะหรือเป็นทางผ่านระหว่างที่เขารอ คนที่ จะมาให้ผลประโยชน์กับเขานะเพราะว่าเอาจริงๆแล้ว ผู้จัดน่ะอยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่าช่วงเวลานี้ อย่ามองคนที่ภายนอกนะอย่าเห็นว่าเขามีเงินทองมีฐานะมีหน้าที่การงานที่ดีแล้วคุณคิดว่าเขาจะมา เลี้ยงดูคุณจะมาให้ความสุขให้ความมั่นคงกับคุณเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะว่าพอมันมีพลังงานของไพ่สองเหรียญเนี่ย แล้วมาขึ้นคู่กับไพ่คิงถือเหรียญที่เป็นไพ่กลับหัวอันนี้ก็บ่งบอกให้เราได้รู้ถึงตัวตนธาตุแท้ของคนคนนี้นะ สิ่งที่เขามีเขาใช้มันมาเป็นเหยื่อล่อให้ใครบางคนเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ว่าเขาไม่เคยคิดที่จะแบ่งปันเขาไม่เคยที่คิดที่จะ เลี้ยงดูใครนะเขาเป็นประเภท อะไรอ่ะ เห็นแก่ตัวด้วยซ้ำหรือว่าการที่เขามองใครในความสัมพันธ์เนี่ยคนคนนั้นเนี่ยนะจะต้องมีอะไรดีนะจะต้องมีบางสิ่งที่เขาคาดหวังที่เขาสามารถตักตวงผลประโยชน์ของคนคนนั้นได้นะ อย่างที่ผู้จัดบอกอะไม่รู้ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะ การที่คุณอยู่กับ ใครในความสัมพันธ์ตอนเนี้ยบางคนเนี่ย คุณก็ได้รู้แล้วนะว่าคนคนนี้เป็นยังไงเป็นอย่างที่ผู้จัดพูดไหมนะ แต่ใครบางคนเนี่ยอาจจะยังสงสัยนะยังอยากจะผลักดันให้ความสัมพันธ์ได้ไปต่อทั้งที่ตอนนี้คุณก็เริ่มรู้แล้วว่าคุณ เจอการกระทำที่ใจร้ายเนาะ สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขารับปากกับคุณมันไม่ได้เป็น อย่างที่เขา รับปากกับคุณนะ เขาอาจจะแบบว่าสัญญาว่าเขาจะ ให้ความมั่นคงกับคุณในเรื่องเงินทองผลประโยชน์หรืออะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะสัญญากับคุณว่าคุณอาจจะมีเป้าหมายอะไรร่วมกันกับเขา แต่ตอนเนี้ย พอหลังจากที่เขาได้คุณแล้วเนี่ยนะเขาก็จะเริ่มทำนิสัยร้ายๆอะไรออกมาถ้าเกิดว่าเขาเบื่อคุณนะเขาอยากจะให้คุณเนี่ย สมัครใจที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์อันนี้ไปเองเขาก็เลยทำตัวแบบว่าเลื่อยเฉื่อยทำตัวเหมือนกับว่าไม่มีความรับผิดชอบอย่างที่ผู้จัดบอกอะสิ่งที่คุณเคยมีเคยได้เขาก็ทำเป็นว่าไม่สนใจไม่ทำตามที่พูด ซะอย่างนั้นน่ะนะอันเนี้ยผู้จัดก็มองเห็นแหละจากหน้าไพ่ว่าใครบางคน เจอสถานการณ์แบบนี้เรียบร้อยแล้วเจอการกระทำแบบนี้เรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังไม่เชื่อไง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่แบบว่า อารมณ์ชั่ววูบของเขาความหงุดหงิดของเขาก็ได้มันอาจจะไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขาแต่ว่า ถ้าคุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะผู้จัดก็พูดให้คุณได้มองเห็นภาพแล้วนะแล้วก็ อาจจะเป็นคำทำนายที่ค่อนข้าง ออกมาในด้านลบนะที่ดูเหมือนอาจจะไปทำลายความฝันความหวังของคุณแต่ว่า อันนี้ก็เป็นคำทำนายที่ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจที่อยากจะให้คุณมองเห็นสถานะตัวคุณเอง แล้วก็อยากให้คุณได้ตื่นรู้ แล้วอยากให้คุณได้รู้ว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์กับคน แบบไหนนะคุณจะได้ไม่หลอกตัวเองอีกต่อไป แล้วคุณก็จะได้ไม่พยายามเอาชนะใจคนคนนี้เพราะว่าคุณจะเสียเวลาเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าคุณยัง ไม่ได้ลงลึกในความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะยังเป็นช่วงเวลาที่คุณคบหาดูใจกับเขา ถ้าเกิดว่าคุณได้ดูคลิปวิดีโอนี้ผู้จัดก็อยากให้คุณเนี่ย แยกตัวออกมานะคุณจะได้ไม่เสียเวลาเปล่าเพราะอย่างบางคนผู้จัดมองเห็นแหละว่าเขาเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์อันนี้เรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเนี่ย เหมือนติดกับดักอะเนาะเหมือนถูกหลอกใช้ แล้วก็ถูกเอาเปรียบในความจริงใจ ทั้งที่ผู้จัดเนี่ยมองเห็นนะอย่างบางคนเนี่ยทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ทั้งที่พยายาม ยอมรับปรับตัวทำใจแล้วทุกอย่าง แล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์ในลักษณะที่ว่า หมดความรักหมดความศรัทธาในกันและกันแต่บางคนมันอาจจะยังมีในเรื่องของภาระสัญญาหน้าที่อะไรบางอย่าง ที่เขาจะต้องทน หรือเหมือนกับว่าเขาจะต้องรอให้ตัวเขาเองเนี่ย ยืนได้ด้วยตัวเองก่อนให้มีความมั่นคงในเรื่องการเงินหรือว่ามีความมั่นคงพอที่จะออกจากความสัมพันธ์อันนี้ผู้จัดก็มองเห็นได้แหละว่าใครบางคนก็พร้อมที่จะจบ พร้อมที่จะออกจากความสัมพันธ์เริ่มมองเห็น สถานะของตัวเองแล้วว่าสิ่งที่เขาปฏิบัติกับคุณ หรือการที่คุณทำดีกับเขาเนี่ย ยังไงเนี่ยคุณก็จะไม่มีทางที่จะชนะใจคนคนนี้คุณก็ยังจะต้อง จมปลักอยู่ในความสัมพันธ์แบบเนี้ยที่เขาจงใจที่จะ ทำร้ายคุณจงใจที่จะ พยายามผลักดันให้คุณเนี่ยออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้ไปเองเพราะอะไรเพราะเขาเริ่มเบื่อคุณแล้วนะ อันนี้ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นคำทำนายที่ ฟังแล้วมันดูโหดร้าย แล้วก็ใจร้ายแต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะมันก็บ่งบอกให้เราได้รู้แหละว่า คำทำนายอันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับว่าคำยืนยันนะให้คุณได้ ตื่นรู้แล้วก็ช่วยให้คุณเนี่ยกล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้นะแล้วก็เลิกที่จะหลอกตัวคุณเองอีกต่อไป ว่าคนคนนี้เขาจะ รักคุณแล้วก็ให้ความมั่นคงกับคุณเพราะเขาแสดงให้คุณได้เห็นแล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเลย และการร่วมงานการ ร่วมธุรกิจธุรกรรมอะไรกับใครเป็นหุ้นส่วนอะไรกับใคร ผู้จัดก็ เชื่อว่าตอนนี้ คุณได้รับบทเรียนจากคนคนนี้แล้ว จากคนที่คุณไว้ใจ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นใครก็แล้วแต่เป็นผู้ใหญ่ที่คุณนับถือ ตอนนี้คุณก็ได้รู้แล้วว่าคนคนนี้เนี่ย ไม่มี ศีลธรรม ไม่มีจรรยาบรรณแล้วก็ เห็นเงินเนี่ยสำคัญมากกว่าความสัมพันธ์ที่มีค่าแล้วก็เขาปล่อยให้เงินเนี่ยมามีอิทธิพลกับตัวเขา กลายเป็นว่า เขาไม่แคร์ความรู้สึกใครแล้วเขาไม่แคร์แม้แต่ภาพพจน์ของตัวเขาเอง ที่ใครจะมองมาแล้วในเหตุการณ์เนี้ยผู้จัดก็มองเห็นแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณทนไม่ได้ในความสัมพันธ์เขาก็ พร้อมที่จะ จบพร้อมที่จะหันหลังให้กับคุณถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าคุณเนี่ย เริ่มรู้ทันเขาแล้วนะ เขาก็พร้อมที่จะมองหาเหยื่อรายใหม่แล้วเขาก็ไม่ได้คิดที่จะ ปรับปรุงแก้ไข ไอ้นิสัยพฤติกรรมของเขาเพราะอันนี้มันเป็น mindset ของเขาเลย มันเป็นตัวตนธาตุแท้ที่เขาปกปิดซ่อนเร้นมาตั้งแต่แรก นะแต่ว่าแรกๆเนี่ยเขาอาจจะทำดีกับคุณนะเพื่อให้คุณเนี่ยตายใจเพื่อให้คุณเนี่ย ไว้เนื้อเชื่อใจเขา แต่ประสบการณ์ ที่คุณได้คบหาดูใจกับเขามา มันก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกให้คุณได้รู้แล้วแล้วก็คำยืนยันจากหน้าไพ่อันเนี้ยนะสิ่งที่เบื้องบนต้องการสื่อสารกับคุณคุณก็รู้แล้วว่าคุณควรที่จะ ดำเนินชีวิตของคุณยังไงคุณควรจะตัดสินใจ ที่จะ อยู่ต่อหรือว่า คุณควรที่จะเลือกออกจากความสัมพันธ์อันนี้ ด้วยความสมัครใจนะอันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่ต้องการสื่อสารกับคุณ เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณไม่เลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์การกระทำของเขาเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่า บีบให้คุณเนี่ย ทนไม่ได้ นะหรือไม่งั้นคุณก็จะต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์อันเนี้ยยอมรับไอ้ พฤติกรรมที่เลวร้ายของเขาอะที่เขาพยายามยัดเยียดให้กับคุณนะผู้จัดก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ แล้วถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ